อื้อหือ
แปลงได้เลย
อื้อหือโอ้โห อื้อหือ
มองอะไรวะมองโอ้ยโอ้ยมองเห็นว่าอย่างไร ตาตาตาบอกเบื่อไก่อบฟางแล้วเป็นมีดมั่งบอกว่าเอกอบฟาง
ทำทำอะไร
ทำอะไร
เฮ็ดเฮ็ดอย่างเพี้ยวเฮ็ดอย่างนี่
มันจะไล่เหลือบ
ฮะ
ไล่เหลือบ
ไหลเหลือบ
เหลือบเหลือบเหลือบที่กินวัวกินควายนะครับ
เอ้ย
ตัวน้อยๆแต่จะกินเหลือบจะกินพ่อได้
เอ้ยมัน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 แปลกๆนะลุงนนท์ว่านี่พวกเองนี่กำลังทำอะไรนี่
เอ๊ะตัวพ่อใหญ่กินพ่อได้ไง
เออดูดูเอาพี่น้องนะเออพ่อเอกก็มายกงวงมาชูงาแต่ว่า
ตัวพ่อที่ใหญ่ เหลือบ ต้องเอา
เนี่ยดูเอาพี่น้อง
เออ
จะมาก่อไฟใส่ถัง
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
จะประชุมเพลิง
ใจเย็นๆก็ได้ต้าใจเย็นๆ
จะเผาพ่อเหรอ จะย่างพ่อ
มันค่อยๆค่อยๆก็ได้มั้ง
แล้ว ตั้มจะย่างพ่อแล้วควันขโมงมาแล้วครับโอ้ย
เอ้ย
ดูดิดูดิ
มัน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 บ่แม่นหรอวะค่อยๆค่อยๆมันมีอะไร
เออ
มีอย่างในใจค่อยๆเว้า
อ้าวจะเผากันแล้วอยู่ๆก็จะเผา เผาหญ้าไม่ใช่เผาเผาหญ้าเผาฟางนั่นนั่น
อ้าวเฮ้ยเอ้ย
อ่า
พ่อเอกไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วพี่น้อง
อ่า
เออบอกว่ามาเผาอะไรแถวนี้
เออเอาไงแล้ว
นั่นเอาแล้วทีนี้
เอายกวะ
ยกงวงด่าแล้วทีนี้นั่น
เออ เออ เอายี่พ่อ
ไปไป
อีก
ไปลงนรกซะเถิดที่รักไปไปใช่ไหมพ่อเอก
เอาจะเผาแล้วเอาไงกันเนี่ย
อื
เอาดูดูทุกคนดู
ม
แหมไม่ได้เจอภาพนี้มา
เอาแล้วแล้วพอพอเผาแล้วเนี่ยต้องเอาอะไรใส่อีกไหม
เออไล่เหลือบแมลงเอออาจารย์บอก
ใส่อย่างอีกบ่ ใส่อะไรอีกไหมนี่
<laughs> ต้องตกอกตกใจ
มันก็แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนี่
ตกตกใจไม่ดีครับ
หรือก็ใส่แป๊บเดียวให้หมด
ใส่มันไล่มัน ไม่มันบ่มีเดี๋ยวไม่มัน
โอ้ก่อไผ่ข้างหลังเยอะแยะ
ไปเลยไปเลยไม่เอาไม่เอา เนาะไม่เอาเนาะ
เออดูดูพี่น้อง
กระต่ายด้วย
เออ
อุ้ย อุ้ยมีฟังกระต่ายด้วย
แต่ดูแล้วนี่ไม่น่าจะเป็นการไล่ไล่ไล่ยุงไล่เหลือบนะนี่มันน่าจะไล่คนที่มันอยู่ใน ในเต็นท์มากกว่านะนะ เพราะว่ามันอูดไปทั้งนั้นอยู่ในนั้นมีคนสิบคนพี่น้องแล้วมันจะอยู่ได้ยังไง เออเพราะว่านี่แหละเขาเรียกลมควัน เออคนไม่รู้นี่โอ้เขาหาว่าไฟใหม่
ตัวหน่อยเลย
เออ อืมสู้ได้ยามขึ้นบ่ อืม อืม เอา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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ย แล้วแล้วทำยังไงต่อเพียวนี่ทำยังไงต่อนี่
แม่
จุดแค่เนี้ย
โอนยังไงอะ
จุดแค่นี้มันไล่ยุงไอ้คนตัวนี้มันไม่แม่นไล่ยุงไอ้สร้างเด้นี่
เจ้าหนูโอนให้แม่ได้จักบาทหนึ่ง
ผู้ชายหาที่ว่า
ไล่ไล่ไล่ไป
เอองงเหมือนกัน ดู ถอดทรงถอดเสื้อโอ้ยขักก่อนนักเลงอีก เออ นักเลงภูเขาทองเขายังไม่ถอดเสื้อขนาดนี้เลย
มันฮ้อนมันฮ้อน
อ่อนแหมโชว์พุงเนาะ โชว์พุงงาม
อืม เอาแล้วพี่น้องโอ้โหปุ่น ไปแล้วบัดนี้
ไปแล้วบักต้าไปแล้ว
อืม ไปแล้วควานต้า
โทรเรียกรถโรงพยาบาลศรีธัญญา
อืม
บักต้าบักบักต้าเพี้ยนแล้ว
อืม
ตาเพี้ยนบักตาเพี้ยนเนอะ
เอาพ่อเอก
เออ
เออ เขาบอกว่าไล่ไล่เหลือบไล่ยุงให้พ่อเอกว่าอย่างนั้น
อุ้ยตาหวาน
ถูกใจไหมถูกใจไหม ถูกใจครับ
อุ้ยตาหวาน
อืม
ชีวิตค่ะ ตามันกินเนื้อช้าง
เออ เอาละ พ่อเอกนี่พ่อเอกคิดหนักแล้วนะนี่พ่อเอกคิดหนักแล้วนี่ เออ ทีแรกพ่อเอกคิดว่าจะจะเอาหญ้าจะเอาหญ้ามาให้พ่อเอก ที่ไหนได้เอามาใส่ไฟ โอ้ เออไม่เคยเจอเหมือนกันพี่น้องเอา
กินไก่อบเอ้ยกินกินสร้างอบฟางมาครับ
ฮะ
กินสร้างอบฟางครับ
โอ้มันบ่แม่นเนี่ย พ่อเอกดูนะ ฟังเอาพ่อเอกฟังได้ก็ฟังนะพ่อเอกนะ เออ ฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังดูพูด อืม โอ้โหเอา
ไปแล้วสีขาวไปแล้ว
เอาเอา พ่อเอกบอกงงแล้ว บรรยากาศแบบนี้พ่อเอกบอก ไม่เข้าท่า พ่อเอกแสบตาไหมนี่ เออ อือหือ อือหือ
แสงได้เลย
อือหือโอ้โห อือหือ
เอบอกมองอะไรวะมองโอ้ยโอ้ยมองเห็นก็ยังได้ ตาตาตาบอกเบื่อไก่อบฟางแล้วเปลี่ยนที่นี่มั่งมาพระเอกอบฟางเนี่ย
อือหือ ครับ
แสงยังสวย
โอ้ภาพโคตรสวยเลย
อ่ะเสียงอาทิตย์ซ่องเข้ามาควรเนาะ
อืม
โอ้โทรศัพท์มาถ่ายรูปแน่นี่ ติดลงสตรอเบอรี่เร็ว
อยู่ตรงที่เรากินส้มตำอ่ะ
พี่น้องนะครับ เราไม่แน่ใจว่าวัตถุประสงค์คืออะไรแต่ว่ารู้สึกว่า พ่อพายได้กินแล้วพ่อพายก็ไม่ค่อยชอบใจหรอกพี่น้อง
อ๋อ
อ่าแล้วอันนี้ไปไหนอีกนี่เอาลากไป
ไล่แมลงให้แก
อ๋อไล่แมลงอ๋อ นี่คือวิธีไล่แมลง
ฟ้า
อือหือ
เหลือบมาเจาะ
อ๋อ โอ้โห
เอกไข่มิวสิกนะคะ ตอนนี้พระเอกของเรากำลังจะถ่ายมิวสิกแล้วค่ะ
เป็นหมาบ้าป่ะนี่หรือจังไหน กัดกับเขาดีแท้
แล้วนี่อ่ามาดพระเอกพ่อเอกชัย มาดดูดูมาดพ่อ
นะครับ โอ้โห พี่น้องมองไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย อือหือ
ไม่ถ้าครูอยู่ในนั้นเลยยุงกัดก็เลยจุดไฟไล่ออกมานี่
พระเอกบอกมันอยากวะ
ใจไล่ยุงไล่คน ฮะ ไล่คนไล่ยุง ถ้าเรียกดีๆนะครูก็ไม่ออกมาไงผมก็เลยจุดไฟเลย
พระเอกบอกมีอย่างวะ มองอย่างวะ นี่หล่อเลยครับ สายหมอก มาพระเอกมาในมาดสาย
นี่ตรงนั้น
อืม
คือนี่ เสียงเขาพอดีเลยนี่
อืม
นี่นี่มองผมยืน
กำลังไข่ไข่ทอด
ครับนี่คือ แผนปฏิบัติการ ไล่ล่ายุงและเหลือบ ให้ออกจาก พ่อพายเอกชัยนะครับแผนนี้ต้องใช้วิชาอาคม นะครับเข้ามาร่วมด้วย นะครับสังเกตดูพี่น้องบางครั้งก็จะเห็นพ่อพายเอกชัยบางครั้งก็จะไม่เห็น นะครับดูเอาพี่น้องนะครับ นี่เป็นความพิศวง นะครับ เหมือนเพชรพระอุมาพี่น้องนะครับ
ตาบอกว่า
อือหือ
ไก่ ควันเบื่อ
นะครับ
พ่อเอกลง
ภาพเป็นภาพที่สวยงามมากพี่น้องเป็นภาพที่
ว่าจะ
สวยจริงๆนะครับ เออไม่ถ่ายทำก็คงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นภาพที่สวยงามเหมือนว่าพ่อพายเอกชัย
พ่อชาย
ยืนอยู่ในเขาเรียกว่า
มิวสิก
ไอหมอก
เพลงอะไรดี
นะครับดูเอาพี่น้อง
พระเอกงงพระเอก
พ่อเอกตอนนี้งงแล้ว เออบอก บอกลุงนนท์ก็มายืนถ่ายคลิปมีหนำซ้ำก็มีควัน เออว่าอย่างนั้นนะครับ อือหือ
ไปมิวสิกตั้งชื่อเพลงอะไรดีเนาะมากับใครหนอ ข้ามาคนเดียว
อืม
ฟังดีข้ามาคนเดียว เพลงอะไรดีพระเอกเอาเพลงอะไรดี
เสกให้พ่อเอกหายเพียง เสกให้ค่อยๆโผล่ออกมา
มาดู
อือ อ่าพ่อเอกโผล่ออกมาแล้วครับ
คะ
อือสุดยอดสุดยอด อือ
ค่ะปักให้ค่ะพี่สุมาลี
เป็นยังไงพ่อเอก
ยอดมาหรือยัง
อ้าวอีกชุดหนึ่งพ่อเอกอีกชุดหนึ่ง
พี่พี่สุมาลี
ใกล้เสร็จแล้วมิวสิกวิดีโอ
เออเราบอกยอดให้นะคะ
คนรักช้าง
กรุงเอ่อแบงก์กรุงไทยนะคะพี่สุมาลีแบงก์กรุงไทย หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งหนึ่ง หกเยอะไปให้แบงค์ เก้า เอาไหมแม่ หาแบงค์นะไม่ได้ให้แบงค์ แบบใจหายว่าแบงค์สุมาลีอย่าเพิ่งมา
มันมีอย่างตายวะ
สุมาลีโอนมาหรือยังคะโอนมาโอนมาหรือยังโอนแล้วเดี๋ยวจะ
เห็นบอกเพิ่นมักเด้อ ว่าเพิ่นบ่มักเด้
ให้นะคะ
พ่อเอกชอบไหม
ไทย
โอ้ชอบไหมครับอืม
เตี้ย